สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นคลิปเปิด Gacha ตัวละครใหม่ครับสุ่มคัดสรรสุดพิเศษ 7หายนะ คมเลื่อยชำระแค้น Roxy บ้าคลั่งครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมจัดเต็มเพื่อนๆ มีเพชร 2,500 นะครับ แล้วก็มีตั๋วอีก 60 ใบด้วยครับสำหรับตู้ Roxy ตู้นี้นะครับ เป้าหมายของผมคืออย่างแรกเพื่อนๆ ผมจะเปิด 1 การันตีก่อนครับ ว่าเฟรของผมนะครับได้ ulti ตันหรือเปล่านะครับ ก็ ulti ไม่ตันเนี่ยผมก็จะเปิดต่อครับ เพราะตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมเพชร Payback ถ้าเราเปิดครบ 900 เพชรนะครับ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าถ้าเราใช้เพชรรวมครบ 900 เพชรนะครับ เราจะได้ตั๋วเลือก SSR อัศวินตะลุยสงครามสัตว์อสูรฟรี 1 ใบนะครับ ซึ่ง line up ที่เลือกได้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนๆสำหรับ line up ตรงนี้นะครับ ตัวที่ผมขาดตัวเดียวตอนนี้เนี่ยก็คือเฟย์ครับ ตัวอื่นเนี่ย ulti ผมตันหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป้าหมายหลักของผมก็คือเฟย์เลยครับ แต่ตัวหลุด rate ในตู้นี้เนี่ยก็ไม่ใช่เฟย์ตัวเดียวที่ผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้ทั้งโมโนตัวใหม่นะครับร่างใหม่สีเขียว น้องวาเลนติ Christmas แล้วก็เฟย่าครับ คือถ้าหลุดไม่ใช่ Roxy เนี่ยผมขอเป็น 4 ตัวนี้แล้วกัน โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราย้ายสถานที่กันก่อนเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผู้ช่วยของผมเนี่ยจะเป็น player ชินเพื่อนๆ นี่เลย ผมว่าน่าจะเป็นผู้ช่วยที่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยผมจะโดนรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็มาเริ่มจากตั๋วกันก่อนเลยครับ 3 2 1 ไปครับ ได้ไหมสำหรับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยตื่นมาอัดคลิปตั้งแต่เช้าเลยเพื่อนๆฟังจากน้ำเสียงได้นะครับ ว่าปกตินี่เปิดแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับ อุตส่าห์มาเช้า รู้ไหม โอเคครับ เรียบร้อยสวยงาม เฮ้ยรอบนี้ดำนาน จอดำนาน ผมว่ามีโอกาส ได้ไหม โหฟ้าอีกแล้วอะ เอาชนะ โหเรียบร้อยครับ ดำนานไม่เกี่ยว โหเดี๋ยวเอาจริงทรงเริ่มไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ เอ้ยสีทอง ได้ไหมชนะที เสมอ ลุง โอ้โหทองครับ ถ้าทองแบบนี้ไม่รอด เอาจริงผมเกลียดตั๋วมากเลยอะพูดตรง คือตั๋วเนี่ยมัน ผมรู้สึกว่าเพชรอะมันได้ดีกว่าตั๋วตลอดเลยนะ โอ้เรียบร้อยครับ <laughs> บ่นเยอะ เฮ้ยสีแดง skip ได้ปะ โหจะดาบกากมากเลยอะ สีฟ้า ชนะลุง โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวตั๋ว60ใบ <laughs> ตั๋ว60ใบผม ขอร้องชนะ โอ้โห เรียบร้อยโคตรหนัก <laughs> เอาจริง โอเคตอนนี้ตั๋วหมดแล้วเพื่อนๆผมว่าชินไม่ work ว่ะ ผมเปลี่ยนก่อนเอาโมโนดีกว่า ไปโมโนชุดนอน <laughs> น่ารักเลย ได้ไหม โอ้ my god ชนะเฮ้อะลุง พระเจ้า โอ้โหเพื่อนๆโคตรหนัก เฮ้ย skip แดง ได้ไหม โอเคป่ามาขอร้องป่าได้โปรด ได้โปรดได้โปรดขอ Roxy ครับ Roxy กับสี่สหายนะครับที่ผมได้พูดไปนะว่า เอาจริง Roxy ตัวนี้เนี่ยมันจำเป็นต้อง ulti เยอะด้วยเพื่อนๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพันธะของเขามันก็จะไม่เยอะนะครับ ฟาดไป ได้ไหมได้ไหม มาหน่อยเถอะให้กำลังใจผมหน่อย ป่าเจอกันอีกแล้ว ฟาดไว้ สามไปเลยสามสาม สามไหม โอเคครับ2มา ตัวที่11แล้วก็ตัวที่ประมาณ7มั้ง กอกิอุสนะครับต่อไปตัวที่6ครับ ไม่ใช่นะครับหัวหน้าสเลเดอร์และ เฮ้ย โอ้โหโดนาแดง ไปหาคนที่เขาอยากได้ไหม ไม่ <laughs> เป็นไรเรายังเหลืออีกทีหนึ่ง จูโดนะครับมาตัวสุดท้ายมั้งอันนี้9และ10ต่อไป ได้โปรด Roxy
粉々にしたらすっきりしたな。
เดี๋ยว Roxy จริงแต่ผิดตัว โอเคครับ Roxy ฮาโลวีนนะ ไป100แรกครับ ช่างเงียบกริบมาครึ่งทางของเรา เราดูดีกว่าว่าโอกาสเท่าไหร่ Roxy 1.667 นะครับ ก็ประมาณ1ใน เท่าไหร่อ่ะ1ใน7ป่ะ1ใน6 1ใน6โอกาส1ใน6เลยนะ ถือว่าเยอะนะ ก็ถ้าผมคิดอันนี้16ใช่ป่ะแล้วก็มาบวกกับตัวละ5อีก1 2 3 4ตัวนะครับ 36% เพื่อนๆน่าจะเกินดิประมาณ 40% เลยนะ ต้องได้แล้วล่ะมา3 2 1มา <laughs> เดี๋ยว โดนาแดง พระเจ้า โอเคครับขอร้องขอร้องได้โปรดตอนนี้ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้ทั้งตัวนะ <laughs> มาที แต่จริงๆถ้าให้ดีเนี่ยขอ Roxy จะได้ไปทำรีวิวด้วยครับไม่ใช่อะไรมา ตัวที่3ครับ โกเซอร์นะครับโกเซอร์ ไทซูและ Roxy ใหม่คลั่งคลั่ง โอเค เรียบร้อยครับ Roxy บ้าคลั่งนะครับเกตโตเย้ โอเค ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้โหค่อยอุ่นใจหน่อยนะ มาลุยต่อเลยแบบนี้ ได้ไหมได้ไหม โอ้โหไม่เป็นไร ให้พักหน่อยให้พักหน่อย ได้ไหม โอเคไม่เป็นไรเก็บแรงเก็บแรง <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้สวนไม่ได้เลยนะ เฮ้ยมีแอบโหลดนิดนึง แต่ดูทรงมันช่างมืดมนช่างมืดมนโอเค โอ้โหสีทองครับต้องชนะเท่านั้น ต้องลุกเท่านั้น โอเค เรียบร้อยครับ ได้ไหม skip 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 โอ้โหจะครบการันตีอยู่แล้วเพิ่งได้ตัวเดียว เอาจริงแล้วเฟย์เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เพื่อนๆคือเฟย์มันก็วนมาบ่อยนะแต่ผมเนี่ยเปิดไม่ออกเลยครับไม่ออกจริงๆฟาดไป เรียบร้อย โอ้โหพี่เกลือ3ตัวล้วน เฮ้ยอันนี้มีทรง skip ฟาดไป โอเคครับ โอ้โหวันนี้เป็นวันที่หนักหน่วงอีกวันเพื่อนๆ <laughs> จริงๆ ตาชิงตาชิง โอเคครับได้โปรดขอล็อกซี่ตัวขอตัวขอร้อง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 อย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลท ได้โปรดได้โปรดได้โปรดอีกตัวหนึ่งคือผมโอเคอ่ะคือแบบมันจะเกลือไม่ออกอะไรก็โอเคอ่ะจริงๆ <laughs> ว่า น่าจะตัวที่10ครับตัวที่10โอเคฮิวโก้นะครับ ต่อไปตัวที่9ครับ ขอคลั่งๆขอคลั่งๆโอ้โหเดี๋ยว พี่เกลือมองมาทำไมเนี่ย มา ข้างๆ
イーゼンステイン王国のために
โอ้โหไม่ข้างเลยน้องบรุน
戦うならば終わりとしましょう。
เรียบร้อยครับ เอาจริงผมว่าผมน่าจะได้เปิดเพิ่มแหละเพื่อนๆ <laughs> น่าจะต้องเปิดเพิ่มครับ โอ้โห4ตัวหลุดที่ต้องการไม่มีสักตัว เอ้ย โอเคมาเดี๋ยว คือเมื่อกี้นี้หมดหวังไปแล้วจริงๆได้โปรดได้โปรดได้โปรด ได้โปรด เอาจริงถ้าเกิดมันรวมตัวที่ผมอยากได้ที่ไม่ใช่ Roxy เนี่ยโอกาสมันอย่างที่บอกครับประมาณแบบ 30-40% น่ะ โอ้โหจะหลุดหมดเลยอะนะ ขออีกตัวนะ เฟย่าก็ได้เฟก็ได้ได้โปรด
これが私の力よ。
โอ้โหลิเลียมาทำไม เรียบร้อยครับจบ1การันตีนะครับ โอ้โหเกลือจัด ไป Roxy นะครับได้อันตี2ต้องต่อแล้วแบบนี้ มา มาไหม มาไหม โอเคมา ได้โปรด ได้โปรด ขอร้องขอร้อง รู้ไหมโอ้โหสีนี้มันช่างสวยงามช่างสวยงาม เลข7ซะด้วย ไคซูครับ ต่อไปตัวที่6ไซมอนและ Roxy สุดคลั่ง
これが私の力よ。
What โอ้โห บอกได้เลยคำว่าเดียวว่า what คือไม่ได้เพิ่ม rate pick up มันออกมาได้ไงง่ายขนาดนี้ อ่ะลุงไหม เรียบร้อย สกิปแดงหมูฮอก โอเค เอาจริงอันนี้ต้องมาเพื่อนอันเนี้ยต้องมาแล้วมา กี่ตัว โอเค2ตัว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  มาโอ้โหแล้วทองเยอะมากเพื่อนๆไม่แน่มันอาจจะมีลุงซ่อนอยู่ในทองอีกทีก็ได้เนี่ย ได้ไหมเอาให้ผมช็อก ช็อกจริงตัวเนี้ย <laughs> มา ขอช็อกตายไปเลยครับ
これが私の力よ。
เดี๋ยวนะ ลิเลีย3ตัวติด โอ้ my god เอาจริงตอนนี้เนี่ย <laughs> ผมจะช็อกตายแล้วเพื่อนๆโอ้ใครก็ได้บอกผมที นี่มันตู้อะไรวะเนี่ย มาไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกทีครับ ได้โปรดขอตัวที่อยากได้หน่อยสักตัวหนึ่ง
抹殺完了。任務ならどんな。
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ โอ้โหอันนี้ก็โมโนร่างเก่า เอ้ยหรือว่าใช่วะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ต้องสีฟ้าดิต้องสีฟ้าโมโนสีฟ้าใช่ป่ะ อันนี้เลือดและเหล็กเนี่ยต้องสีฟ้าครับเงาแห่งจันเพนโอ้ my god โอ้โหผมอุตส่าห์ไปจัดแพ็คจัดหนักจัดเต็มมา เน็ตมาโบจะมาแกงกันแบบนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง <laughs> โอเคครับมาครับเพื่อนๆมาครับมาครับ ฟาดไป ตอนนี้อะไรจะเกิดมันก็เกิดแล้วเพื่อนๆผมไม่คาดหวังแล้วเขาบอกว่าถ้าเราไม่คาดหวังมันก็จะไม่ผิดหวังครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคาดหวัง จัดไป number 6 อัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูน number 5 เฮนริกเซนและ ไม่หวังครับไม่คาดหวังเลยไม่หวังอะไรเลย
次はもっと効率的にいこう。
อะไรวะเนี่ยโอ้โหชินนี่มันล่างยุคแรกดึกดำบรรพ์โคตรๆฮาโลวีนยังไม่ใช่ โอ้โหบอกได้คำเดียวทุกคนหนีไป <laughs> หนีไป โอเค ลุง ลุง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  โอเคลุงลุงครับลุง ได้โปรดโอ้โหอย่าแกล้งผมนักเลย เบอร์สี่เบอร์สี่มาสวีโก้ ได้โปรดลุงลุงช่วยผมด้วยลุง เดฟอร์นะครับ โอ้โหโอ้โหลุงทวีโก้ต้องช่วยผมแล้วลุงมา
次はもっと効率的にいこう。
อะไรวะเนี่ย What the hell โอ้โหลิเลียชินนี่เบิ้ลกันรัวๆคืออะไรเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ900เพชรผม ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย อันนี้แหละมา โอเค วาเลนไทน์ Christmas โอเค อันนี้ยังให้อภัยโอ้โหเปิดไป900ได้มาอยู่2ตัว พระเจ้าไป เอาจริงเพชรที่ผม เติมมาเนี่ยผมกะรอเปิด collabo เลยเพื่อนๆโอ้โหมาเสียกับตู้แบบนี้ที่ไม่ได้อะไรปวดหัวมาก เรียบร้อย แล้วไม่ใช่อะไรคลิปเกลือๆแบบนี้นะครับ คือผมอัดวิดีโอใช่ป่ะแล้วผมต้องไปนั่งตัดอีกรอบหนึ่ง ผมก็ต้องมานั่งดูตัวเองเกลืออีกรอบนึงด้วยนะไม่ใช่อะไร <laughs> โอ้โหมันเป็นอะไรที่ทรมานใจมากอะแบบเนี้ย โอเค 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 <laughs> อะไรเนี่ยโอ้หมดแรงจริงๆ ไป2ที่สุดท้ายครับให้มันจบเลย เอาจริงผมไม่เหลือแรงลุ้นแล้ว 1,200 เพชรของผม มันจะไม่มีอะไรมาเลย ไม่มีจริงดิ ร่วมลุ้นกันหน่อยแล้วกันเพื่อนๆสุดท้ายแล้วครับ ขอร้องขอร้องอย่างน้อยผมขอตัวหนึ่งได้โปรดขอตัวหนึ่งคือถ้า Roxy มาอีกตัวเนี่ยผมยัง ulti 4เพื่อนๆมันยังไม่น่าเกลียดมากไง คือ มัน พระเจ้าจริงๆพระเจ้า โอ้ my Jesus มา ตัวที่5ครับ ฮิวก็ ต่อไปตัวที่4พี่บันและ สุดท้ายส่งท้ายสวยๆหน่อย โอเค โอเคครับ Roxy คลั่ง2การันตีนะครับ ถ้าไม่นับการันตีเนี่ยได้มา2ตัวเพื่อนๆ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับ Roxy เกตโตนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผม โดนดูดพลังมากนะตอนแรกนี่คือแบบ ก่อนที่จะเปิดนะบอกเลยว่าผมเนี่ยโอ้โหไฟมาเต็มมากกับเกม7บาทตอนนี้นะครับแต่พอหลังเปิดเสร็จเนี่ย ผมแบบ หมดแรง อยากจะไปพักเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ ชุดน้องเดี๋ยวก็ต้องซื้อให้น้องอีก ไม่อยากจะซื้อให้เลย เปิดก็ไม่ออก เดี๋ยวผมลองอัพหน่อยว่า ถ้าอัพท่าไม่ตายแล้วพันธะมันเพิ่มเท่าไหร่ อ๋อนี่พันธะมันดูได้เพื่อนๆ เท่าไหร่อ่ะเพิ่งนะ เพิ่มเลเวลละ1ครับ5 6โอ้โหแล้วเลเวล5กับเลเวล6มันเพิ่มทีละ2แต่ผมอัพได้ถึงแค่4 พระเจ้า อะไรวะเนี่ยโคตรเซ็ง แล้วไม่ใช่อะไรเพื่อนๆเฟย่ากับเฟย์ครับ ไม่ได้เพิ่มเลยอ่ะ เอาจริงนะคือ ไอ้เฟย์เนี่ย เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือมันอยู่หลายตู้แล้วผมแบบเปิดแทบทุกตู้อยู่แล้วไง แต่มันไม่ออกให้ผมเลยอ่ะ จนถึงปัจจุบันนะ ulti ผมยัง3อยู่เลย ขั้น3เพื่อนๆคือโคตรน้อย เอาจริงวันนี้เนี่ยผมกะว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องได้เฟย์เพิ่มสักตัวนะ สรุปคือไม่ได้ครับ แล้วส่วนเฟย่าของผมเนี่ยก็ ulti 4นะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเหมือนกัน โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรเซ็งเลยอะแต่น้องวาเลนติได้เพิ่มนะครับ <laughs> ก็เป็น ulti 2นะ พระเจ้า ขอบคุณมาก โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิดกาชาวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเพื่อนๆสำหรับใครที่เปิดนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน ให้โชคร้ายดวงซวยเนี่ยมาลงอยู่ที่ผมคนเดียวเนี่ยแหละครับ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปพักก่อนแล้ว แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。